สวัสดีครับ มาพบกันในคลิปแนวทางรัสเซียนะครับ ประจำค่ำคืนวันพุธที่ 12 นะครับสำหรับรัสเซียเมื่อคืนเด่น 7 มานะครับ ไปเจาะไม่มานะครับ ก็รุ้นกันต่อค่ำคืนนี้ครับ ท่านใดชอบตามครับ ไม่ชอบผ่านครับ เลือกเล่นที่เดินเนาะ2 วัน 3 วันที่ผ่านมาอันไหนเดินเล่นครับ อันไหนไม่เดิน ไม่ต้องเล่นครับ เนาะ รัสเซียเปิดที่บวกครับ 10534 ครับ 10534 ค่ำคืนนี้ชอบ 4 ครับขาลุดขาวิ่งจัด 4 ครับ 4 อะไรดีผมขอดูแป๊บนึงนะครับ พอฝนไม่ตกก็เริ่มร้อนเนาะปกติจะเปิดแอร์ตี3 ทุ่ม 4 ทุ่มครับวันนี้2 ทุ่มเข้าห้องแล้ว <laughs> 5483 ครับท่านใดเดินทางกับภูมิลำเนาขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับ เพราะว่าหยุดยาว 4 วันเนาะ 5483 7403 9423 มัด3เข้าไปครับผมร้อยมัด3เข้าไป3ตัวก็จะได้354 374 394 383 388 303 300 323 322ครับ รัสเซียได้ประมาณนี้ครับเดี๋ยวเจอกันอีกทีก็ อังกฤษครับและเยอรมันครับขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังครับ สวัสดีครับผม